สวัสดีครับ อาริกาโตโกไซมาสวันนี้นะครับ น้องดิวเดินทางมาประเทศญี่ปุ่นนะครับ วันนี้จะพาแฟนคลับมาชมภูเขาไฟฟูจินะครับ ทุกคนของจริงคือสวยมากๆครับแม่ งามอีหลีครับพี่น้อง ใครเห็นคลิปนี้ กดแชร์ให้น้องดิวเลย กดแชร์เลยนะครับแม่ น้องดิวจะพาไปชมภูเขาไฟฟูจิที่เขาบอกว่ามันสวยนักสวยหนานะครับ ทุกคนเราไปกันเลย ทุกคนตอนนี้นะครับ คุณอินขับรถมานะครับ เป็นบุญตามาก ทุกคนข้างหน้าคืออะไร
ฟูจิ
ฟูจิ
โอ้
สวยมาก
หรือว่าจะถ่าย
สวยมากทุกคนนะครับ ตอนนี้เราจะเข้าเมืองโตเกียวกันใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
ทุกคนอยู่ตรงหน้าคือภูเขาไฟฟูจินะครับ สวยมากๆนะครับ เก็บบรรยากาศจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ส่งตรงนะครับทริปเที่ยวรอบโลกนะครับ ทุกคนทริปนี้เรามาที่ประเทศญี่ปุ่นทริปหน้าเราจะไปประเทศไหน ทุกคนรอติดตามนะ สวยไหมคุณอิน ของจริงสวยไหมครับ
สวยสุด
ผู้นำทริปของจริงสวยมากครูอาร์ตเขาเห็นบ่อยแล้ว เออ happy นะคะทุกคน ปังๆนะครูอาร์ต
ขอบคุณครับ
อวยพรให้แฟนคลับน้องดิวหน่อยครูอาร์ต
ก็ขอให้แฟนคลับน้องดิวนะครับอย่าลืมติดตามคุณดิวไปเรื่อยๆ คุณดิวเป็นคนที่น่ารัก แล้วก็เป็นคนที่ใส่ใจแฟนคลับนะครับรวมถึงคนรอบข้าง
ไม่มาเที่ยวกับดิวอ่ะไอหลายวันเนี่ย อยู่กับดิวอยู่ได้ไหมคิดว่าอยู่ได้ไหม
happy ตอนแรกคิดว่าโอ๊ยจะไหวไหมวะ สรุป down to earth สุดๆเออ
ขอบคุณครูอาร์ตด้วยนะครับทุกคนสวยมากฟูจิครับแม่แม่
ครับ
สวยมาก
ขอให้มีแต่ความสุขนะครับทุกคน ว้าว นี่คือบรรยากาศเมืองบ้านเมืองเขาแม่แม่ๆหลายคนที่แบบดูน้องดิวนะครับ นี่ คือบ้านเมืองเพลินพี่น้องนะครับ นี่ฟูจิ อื้อหือบรรยากาศบ้านเมืองเขา อากาศเย็นสบายครับ ว้าวโอ้สวยมากครับ
จริง
เดี๋ยวน้องดิวเปิดกระจกให้ดูโอ้ใหญ่มากครับแม่ นี่แหละครับที่เขาบอกว่าภูเขาไฟฟูจิ นี่เลย ใช่ เหมือนภาพวาดเลยครับแม่แม่
ดีมาก
สวยมาก ทุกคนโชคดีมากได้ดูคลิปนี้นะคะ ฝากติดตามน้องดิวไปนานๆนะ
บ๊ายบายฟู
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีแฟนคลับชาวไทยแลนด์ด้วยนะครับทุกคนก็ตอนนี้นะครับดิวมาที่ภูเขาไฟฟูจินะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่า ตอนนี้อุณหภูมิติดลบนะครับ ประมาณ-5เย็นมากๆเลยครับ น้องดิวเก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะครับ แม่ๆดูนะ นู่น ตรงนี้คือภูเขาไฟฟูจิครับ สวยไหมครับทุกคน ฝากติดตามด้วยนะครับอู้อากาศดีมากครับ นี่เลยครับ อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศนะครับที่ภูเขาไฟฟูจินะครับ ให้เห็นชัดๆเลยทุกคน นี่ ถ้ามาญี่ปุ่นนะครับ แลนด์มาร์กนี้ก็ต้องเป็นภูเขาไฟฟูจินะครับ มุมนี้ก็จะเป็นมุมถ่ายภาพริมน้ำนะครับทุกคน สวยมากๆนะครับ ในหน้าหนาวนี้นะครับ เดี๋ยวน้องดิวจะพาแม่ๆไปดูนะครับ บรรยากาศดีมาก ทุกคนสวยมาก จมูกแดงเลยครับ <laughs> แต่แฮปปี้ครับ มีความสุขมากครับ ตอนนี้นะคะพี่อินกับครูอาร์ตนะคะก็กำลังถ่ายรูปกันนะครับ
แล้ววันนี้ด่วน
ที่มุมภูเขาไฟฟูจินะครับทุกคน สวยมาก สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ภูเขาไฟฟูจินะครับทุกคนสวยมากๆเลยครับบรรยากาศดีมากครับ แล้วก็ที่สำคัญคืออากาศเย็นมากๆนะครับ ฝากคนที่ไทยแลนด์ด้วยนะครับ คนไหนที่มาญี่ปุ่นนะครับ ก็แนะนำสถานที่ที่นี่เลยนะครับภูเขาไฟฟูจิครับ สวยมาก
สวยมากครับ
รักนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับทุกคน
ว้าว
ตอนนี้อยู่ฟูจินะครับ สวยมาก Oh my god.
ว้าว
นึกถึงเพลงนึกถึงสายลมนะเนี่ยโหสวยมาก และบรรยากาศคือดีสุดๆนะครับ ใครที่ได้ดูคลิปน้องดิวก็เหมือนได้มาเที่ยวกับน้องดิวนะครับ มีความสุขเฮงเฮงปังปังนะครับ ปีนี้ปี 2567 ขอให้ทุกท่าน ขอให้แฟนคลับทุกคนนะครับ มีแต่ความสุข ความเฮง ความปัง มีแต่รอยยิ้มนะครับ ตื่นมามีแต่ความสดชื่น สดใสนะครับ ใครเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ก็ขอให้หายจากโรคจากภัยนะครับ ขอให้มีความสุขเหมือนชีวิตน้องดิวในตอนนี้นะครับ ฟูจิสวยไหมทุกคน ฝากกดแชร์ด้วยนะ วันนี้นะครับน้องดิวก็เอาภาพบรรยากาศสวยๆบรรยากาศสวยๆที่ภูเขาไฟฟูจินะครับ ที่ประเทศญี่ปุ่นมาฝากแฟนคลับนะครับ สวยงามมากๆ แล้วขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามแล้วกดไลค์กดแชร์ให้น้องดิวตลอดนะครับ คนที่กดไลค์กดแชร์อย่าลืมนะครับ ทุกคนน้องดิวกลับไปที่ประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวน้องดิวเอาของไปฝากนะครับ เราจะไลฟ์สดกันแล้วก็ แจกของฝากมอบของฝากให้กับแฟนคลับที่น่ารักของน้องดิวที่กดไลค์กดแชร์ไว้หน้า Facebook ตลอดนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ คลิปดีๆนะครับ คนไหนติดตามน้องดิวรักที่สุดนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ